กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกับ คิวเคลือบแก้วนะครับ ที่ผมบอกไว้แล้วว่าวันนี้จะมีคิวเคลือบแก้วเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะก็เป็นรถ Toyota Alphard นะฮะสีดำนะเป็นรถตู้ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มาเคลือบแก้วที่ร้านเราค่อนข้างเยอะนะฮะตั้งแต่รุ่นนี้ที่ออกมานะ ตัวล่าสุดเนี่ยโฉมใหม่ก็คือประมาณเมื่อช่วง 4 ปีแล้วเนี่ยเยอะมากนะครับสำหรับรถตู้ Alphard นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงนะฮะสีขาวเยอะจริงๆนะครับ จะมีรุ่นย่อยๆ อีกตั้งเยอะตั้งแยะ อันนี้คือจะบอกว่าผมแทบไม่รู้เลยแล้วกัน แต่ที่รู้เนี่ยรถรุ่นนี้มาเคลือบแก้วเยอะมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะถนัดแล้วนะครับ กับพื้นผิวที่มีขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่า สีแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีของพื้นผิวขนาดใหญ่ แต่มันเป็นระนาบเดียวกันในการทำหรือขัดรถที่มีระนาบใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าจุดใดนะครับ เห็นว่ามีรอยลักยิ้มหรือเห็นเป็นรอยเล็กนิดเดียว มันจะเห็นเลยนะครับยิ่งเป็นสีดำของรถ Toyota Alphard และ Vellfire นี่ด้วยแล้วนะฮะ หลายๆคนจะสงสัยและสังเกตว่าทำไม ไอ้รถสองรุ่นนี้นะเวลาวิ่งอยู่บนท้องถนนเนี่ย มันถึงดู ดำขึมยากุซ่า มาเฟีย รัฐมนตรีจังเลยอะไรนี่อันนี้ เราไม่ได้กล่าวอ้างถึงว่ามันไม่ดีนะครับ แต่บอกว่าด้วยสีของเขาเนี่ยมันบ่งบอกถึงความดุดันมีอำนาจนะครับ ที่ทำให้รถในรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่มีความนิยมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีดำนะที่มีความดุดัน ความมีอำนาจแล้ว สีขาวยังดูมีเสน่ห์นะฮะดูอบอุ่นนะดูเป็นครอบครัวแล้วก็ดูยิ่งใหญ่อยู่แล้วด้วย คือตัวรถเขามีความยิ่งใหญ่ของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตาม สีแดงจะมีความโฉบเฉี่ยวนะครับ มีความเป็น ตัวเองสูงนะครับ เป็นอะไรที่จะค่อนข้างแตกต่าง แล้วก็มีสีเทาที่ค่อนข้างหาดูยาก สีเทานี่ก็เป็นสีที่ค่อนข้างสวยนะฮะกลางๆไม่ขาวไม่ดำนะฮะสีเทา และยังมีสีน้ำตาลเข้มอีกหนึ่งสีที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็ มีทุกสีที่ให้เลือกนะครับ แต่ถ้าสีแปลกๆเนี่ย ยังไม่เคยเจอนะครับ สีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีชมพูยังไม่เคยเจอนอกจากจะไปแรปเอานะครับ โอเค เราพามาดูวันนี้สาระในการทำเคลือบแก้วของเราไม่ได้มีเพียงแต่ว่ารถที่มาเคลือบแก้วเนี่ยเป็นรถยอดนิยมเหมือนกัน สังเกตนะผมยืนไม่สุดห้องอ่ะเพราะว่ามันใหญ่นะครับ มันใหญ่แต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยยืนสุดแล้วจะประมาณนี้นะฮะแล้วคันนี้ดูแล้วใหม่นะครับ แน่นอนนะเพิ่งออกมาได้2วันของคุณจิมมี่นะครับ อันนี้รถเดินทางมาจากจังหวัดนครปฐม ที่เราสังเกตนะครับตอนนี้รถฝั่งนี้เริ่มเงานะแต่ก็ยังมีเห็นตอนรอยเล็กๆบ้างเพราะว่าเรายังไม่ได้ finale ก็คือแป้นขัดนะครับฟองน้ำขัดของเราจะมีทั้งหมด2เบอร์นะสำหรับคันนี้มี2เบอร์เบอร์หยาบกลางกับเบอร์ละเอียดไม่ถึงกับหยาบมากเฮ้ยทำไมต้องถึงหยาบกลางรถเพิ่งออกมา2วันนะครับสำหรับรถสีดำ นะฮะหรือรถทุกคันที่ออกมาจาก dealer จากอู่ต่ออะไรก็แล้วแต่นะฮะสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นเลยนะครับก็คือนะครับ รอยเล็กๆน้อยๆนะครับจะบอกว่าไม่ได้ว่ามีรอยมากมายนะอันนี้เป็นแค่ว่ารอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราพามาดูนะ ความแตกต่างระหว่างชิ้นส่วนที่ทำแล้วกับยังไม่ทำนะครับ อันนี้เป็นเพียงในส่วนของการขัดหยาบกลางนะ เดี๋ยวอาจารย์เช็ดตรงนี้ให้ดูหน่อยเดี๋ยวเช็ดตรงนี้เอาน้ำยาออกให้หน่อย เห็นป่ะสังเกตนะครับ หลังจากที่เราเช็ดน้ำยาออกด้วยเครื่องขัดนะแสดงว่าเนี้ยขัดถึงเลย ขัดถึงจุดมันมากๆนะฮะ ทำให้เวลาเช็ดเนี่ยเราไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดนะครับเวลาเราขัดถึงจุดมันเนี่ย น้ำยาไม่เยอะเกินไป ความเร็วรอบไม่เยอะเกินไปนะครับขัดได้ระดับของมันนะฮะตัวสีผิวเนี่ยสังเกตนะฟองน้ำยังเป็นฟองน้ำระดับกลางอยู่นะครับแต่เราขัดได้เงาขนาดนี้นี่ยังไม่จบ finale นะเดี๋ยว finale เสร็จมันจะดีกว่านี้แต่ส่วนที่ยังไม่ได้ขัดนะครับก็คือส่วนนี้นะครับออกมาจากศูนย์ออกมาจากโรงงานลูกค้ายังไม่ได้ล้างรถแน่นอนนะครับผมก็เพิ่งมาล้างเพราะฉะนั้นก่อนหน้าที่ผมจะล้างเนี่ยไอ้รอยพวกนี้เกิดขึ้นจากการเช็ดถูขัดสีกว่าจะมาถึงมือเรานะครับก็คือออกจากท่าเรือนะครับคันนี้ไม่ได้ประกอบไทยแน่นอนออกมาจากท่าเรือพักไว้ที่โกดังออกจากโกดังล้างหนึ่งครั้งมาที่ศูนย์นะครับกว่าจะขายได้ก็ล้างอีกหนึ่งครั้งนะครับรอยพวกนี้เกิดจากการที่ถูขัดสีแบบปกตินะซึ่งเป็นรอยที่ไม่เยอะบอกเลยว่าไม่เยอะนะครับหลายๆคนคงสงสัยว่ารถใหม่ป้ายแดงทำไมต้องขัดนะครับ นี่แหละครับเป็นสีที่เรามองเห็นและส่วน สีที่มองไม่เห็นล่ะสีขาวสีบอลนะครับสีอื่นๆหรือเป็นสีที่มีเมทัลลิกอยู่ด้านในนะครับ มันทำให้ ลดการมองเห็นของเราไปลดสีดำพิเศษอันนี้นะครับมันเห็นทุกเส้นมันเห็นทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น ข้อดีของรถคันนี้นะครับทำให้เราได้มีความรู้นะฮะว่ารถทุกคันที่ออกมาจากศูนย์ออกมาจากโกดังออกมาจากโรงงานก็แล้วแต่ เราจะต้อง ขัดทุกคัน เพราะคันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ทำให้เห็นว่า สีที่มองเห็นชัดที่สุดก็คือสีนี้นะครับส่วนสีที่มองไม่เห็นเส้นขาวเส้นเทาล่ะ มันก็มีนะครับแต่ว่าเรามองไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าส่วนตรงนี้นะไม่ต้องกลัวรถสีดำของรุ่นนี้นะครับที่มาทำกันมันก็เลยมีความเงางามในระดับที่หลายๆคน ตกใจนะครับว่าทำไมรถคันนี้มันถึงเงาจังนะฮะดูดุดำ ขึม ดูมีพลังมากๆเลยนะฮะแล้วรถสีดำ Alphard เนี่ยดูมีอำนาจมากบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับทำเสร็จแล้วนี่รับรองว่าเจ๋งมากครับตอนนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆอันนี้มีคราบเช็ดไม่หมดนะครับก็จะมีเส้นเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งวิ่งไม่เห็นไหม นี่คือยังไม่ได้ขัดออกมาจากศูนย์ออกมาจากโกดัง2 วันยังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเพราะว่าตอนมายังเปื้อนๆอยู่เพราะนั้นเราเป็นคนล้างคนแรกเอ๊ะหรือเราเป็นคนทำรับรองว่าถ้าผมเป็นคนทำผมก็ทำให้ใหม่อยู่ดีแต่สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นเลยก็รอยพวกนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีรอยเส้นเล็กๆอยู่ถ้าโทรศัพท์มันมองเห็นนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยขัดไปแล้วอันนี้คือการขัดละขัดหยาบกลางนะครับขัดหยาบกลางนี่คือยังไม่เงานะบอกไว้ก่อนยังไม่เสร็จนะ หยาบกลางนี่ยังเหลืออีก1เบอร์นะครับก็คือเหลือ finale อีก1เบอร์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสาระวันนี้นะฮะนอกเหนือเสียจากการนำรถใหม่ป้ายแดงมาเคลือบแก้วแล้วเนี่ยทำไมรถใหม่ป้ายแดง เพิ่งออกมาเลยเนี่ยต้องเตรียมผิวหลายคนถาม ลูกค้าหลายคนถามต้องเตรียมผิวด้วยเหรอรถชั้นใหม่นะอะไรเงี้ย ต้องเตรียมครับทุกคันต้องทำหมดฮะเพราะว่าก่อนจะเคลือบแก้วนะครับเราต้องเคลียร์ผิวให้รื่นที่สุดเงาที่สุดก่อนหรือแม้ว่าถ้าออกมาจากศูนย์เนี่ยมันก็จะมีการ PDI นะครับการ PDI ของแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่ใช้น้ำยาเคลือบสีที่มีส่วนผสมของน้ำมันที่ค่อนข้างเยอะบางที่อาจจะขัดไม่หมดอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดรอยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเคลือบแก้วในสารเคมีที่เรามั่นใจที่สุดเพราะนั้นเราต้องมั่นใจกับพื้นผิวด้วยนะฮะเพราะพื้นผิวเนี่ยเหมาะสำหรับน้ำยาเคลือบแก้วของเราไหมนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราเชื่อใจใครไม่ได้เราต้องเชื่อใจตัวเองเพราะนั้นทุกคันจะต้องเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะออกมาดีขนาดไหนก็ตามเราก็ต้องเช็ดต้องนั่นอยู่ดีต้องมีการทดสอบว่าน้ำยาหรือว่าตัวผิวผลตัวผิวรถเนี่ยมีคราบน้ำมันไหมนะครับมีรอยไหมถ้าไม่มีเราถึงทำนะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกคำสโลแกนนะรถไม่เงาเราไม่เคลือบเพราะฉะนั้นนอกจากเงาแล้วเนี่ยต้องตรวจสอบด้วยว่ามันยังมีรอยด้วยหรือเปล่านะครับเพราะนั้นโอเคสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับที่มา ตามเวลาตามนัดเลยทีเดียวนะอันนี้รถมาจากนครปฐมนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยทีเดียวลูกค้าดูใน YouTube Page ของเรานะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ลด 15% ด้วยนะครับลูกค้าคันนี้ไม่ลังเลไม่รีรอเลยนะฮะ จองพร้อมจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกงาน เราใส่ใจเต็มที่นะครับไม่ได้ใส่แต่ใจใส่ทั้งตัวและหัวใจเลยดีกว่าให้งานออกมาดีที่สุดนะครับสำหรับการเคลือบแก้วเคลือบที่ไหนก็ได้แต่ถ้าลูกค้าอยากมาทำที่นี่เราไม่ห้ามครับเรายินดีเสมอแล้วก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับโปรแกรมลด 15% นะครับสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายก็คือปีนี้จะไม่มีแล้วนะครับก็แล้วก็จองกันมาเดือนนี้อาทิตย์นี้เต็มอาทิตย์แล้วนะฮะก็ถ้าใครจะ ตัดสินใจเคลือบแก้วนะครับลด 15% นะครับรีบนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะไม่มีอีกแล้วไม่เหมือนโทรศัพท์มือถือแน่นอนนะฮะของเรายิ่งดีขึ้นยิ่งดีขึ้นตลอดนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ราคาของเราจะ15% จะไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับปีหน้า โปรโมชั่นจะเป็นอะไรค่อยติดตามกันต่อไปแต่ว่ายังไม่ออกมาตอนนี้นะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้แต่อยากได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพและดูแลกันตลอดนะครับ ขอบคุณลูกค้าใหม่ด้วยแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเก่าทุกท่านครับที่ให้ความไว้วางใจและยังมา ทำการ maintenance เคลือบแก้วกันคันต่อๆไปตลอดเลยทีเดียวนะฮะไม่ใช่เพียงคันแรกเท่านั้นลูกค้าเก่านี่ทำกันหลายคันมากนะฮะแล้วก็มา maintenance กันตลอดด้วยต้องขอขอบคุณจริงๆวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ